ขอคอร์ดซีครับพี่ ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมา3 เดือนนะครับ
3 เดือนครับพี่
ขอโทรหาแฟนหน่อยครับ
แฟ
แฟนเก่าแล้วกัน
นเก่าด้วยครับพี่
ครับผม
โอ้โห
เจ๊ call my ex ฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่เราเองนะ
นี่
เราเสียงแหบมากเลยวันนี้
นี่สแตมเหรอ
ใช่
โอ้โซ
วันนี้เรามาเล่นที่ริมกก
คือที่ไหนอะ
อยู่เชียงรายฟู้ดแคมป์
อ๋อจัดโดยใครนะ
ช้าง
เธอไม่ได้โทรหาเรานานมากเลยนะ
ใช่ ไม่มีเล่นเลย3 เดือนเนี้ย เพราะว่าโควิด
อ๋อถึงว่า
แต่ว่าวันนี้ กลับมาแล้ว ไม่คิดว่าคนดูจะมาเยอะขนาดนี้
อืม อ๋อ
มาดูพี่แว่นใหญ่ <coughs> มากินของอร่อยๆที่ช้าง
อ๋อ
วันนี้เราคิดถึงเธอมาก ตั้งแต่เราเลิกกันไปเธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันสบายดีมากเลย
โอ้โห
แล้วเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
ตั้งแต่เธอจากไปอ่ะ เราก็ อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง แค่ยังคิดถึงเธอทุกนา ที สบายดีไม่เป็นไรสบายใจได้แล้วนะเธอ จากวันที่เธอลาไปก็มาไกลกว่าตรงที่เดิม ฉันขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ช่วงนั้นไม่พร้อมที่จะเจอ ขอบคุณจริงๆที่หวังดี แต่ตอนนี้ฉันดีขึ้นมากแล้วและเธอช่วยกัน อยู่คนเดียวได้ เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง แค่ยังคิดถึงเธอทุกนาที คงจะมีสักวันที่ใจฉันไม่ไหวหวั่น และในวันนั้น เราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยค่อยดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนฝันร้าย หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง แค่ยังคิดถึงเธอทุกนาที คงจะมีวันที่ดีจริงๆสักวันหนึ่งเพราะตอนนี้มันก็ยังแอบดีขึ้นนิดหนึ่งคงจะมีวันที่ดีจริงๆสักวันหนึ่งเพราะตอนนี้มันก็ยังแอบดีขึ้นนิดหนึ่ง มันก็ดีขึ้นนิดหนึ่ง มันผ่านไปนานๆแล้ว คิดถึง ทุกๆนาที เฮ้ยเสียงหลบผมหายไปเว้ย แล้ว ผมจะเปลี่ยนโน้ตเอา
ครับผม
มันผ่านไปนานๆแล้ว
นะ